ออกคอมาพร้าวอ่อนนึ่งาโกเลยโอเลยปะโกเละปูกัะสุดาไหมอืมดักนี่กกเละมะพร้าวอ่อนอืมจับจับอันนี้โกเละป้อนอันนี้อันนี้ดอกอัญชันดอกอัญชันอ๋อกปูดอกปูนดอก มอนี้ยเป็นบบญี่ปนนะสิเจ้ก็ใส <Yeah> ่มะพร้าอ่อนด้วยอันนี้นนี่กับคนนี่ก้อนเลยอ่านี่ก้อนเลยก้เลยก้เลยน้มันอเาว่าก้อนกนน้มันก้อนน้ามันนาราไปเนาะปกติเขาเรียกว่าขี้มันอันี้กเยกว่านารกนากอันน้น้ันเ้าว่าง้กก้อนอนกวนน้ามันนนกนน้มัน Ah, Kening deh. Dulu-dulu sini. Ah, uh, buat rumah mana? Rumah kad ke? Rumah hari beli bagi-bagi lah. Oh, mari beli. Uh, oh, dia oh. tempat besar sini lah jabat dah. Ah. Bagi-bagi dah. Ah. Ada belakang cik dah? Ada belakang. Ah. Dulu, hak baru. Ah. Ike, haye. Ike, haye tu nak lah. Ada belakang dah? Uh. Ada pun belakang-belakang uh. uh. yang uh. kalau hari hari waktu pak hari belum raya tu tak nak jalan tak deh. Dulu dulu ya amal lah. Ani kuge dah. Wapakah gue mesti lagi hari, hari. temo, Semua? belah. Ini habis tinggal nyok ni lah dek. lapar Baru habis nyok ni dah. Alhamdulillah, gue tlah. Eh? eh. So, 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 Mau banyak lagi. Mau banyak. Nih, nih kue laku ni dah. Uh habis jauh ni. Oh, oh. Mesti ramo ni. lama dia kau? pun ni lima tahun. Lima tahun. Lima tahun. ปลาจำมันวนี่เดี๋ยวไปเอาใหั่วเลยว่าเต่าแบบนี้ไงปลาเต่าสุดทอดบางอย่างนี่แหละโอ้หโบก่าเรืออย่างเงี้ยเอาตะลักเอาอันนี้โบกคอใบเตยเลยอ๋อลูกตาอะนี่ลูกตาอันนี้โบกคอใบเตยอันนี้บางอย่างเต่านี่ชุดนี้นี่อ่าเต่าตะลักตะลกเต่าเต่าเต่าอันนี้เต่า

mọi này mọi người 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 mọi người